สวัสดีครับมาแล้วนะครับ พาเที่ยวห้องประจำเดือนเมษาครับผมวันนี้30เมษาพอดีนะครับพอดีว่าเมื่อวานเนี่ยผมได้เรื่องนี้มาครับจริงๆเนี่ย ซื้อไม่ทันตั้งแต่เล่ม1นะครับแต่ว่าพอดีว่าร้านประจำครับเขามีแพ็คชุดเหมารวมนะฮะเล่ม1ถึงเล่ม5เลย1 2 3 4 5เรื่องนี้ชื่อว่า รุ่นน้องตัวป่วนอยากชวนเที่ยวเล่นครับก็อย่างที่เห็นแหละครับหน้าปกนี่ฮะก็ <laughs> ล่อลวงหนุ่มๆมากล่อลวงหนุ่มๆมากครับก็เลยจัดมานะครับก็ก่อนหน้านี้นะเห็นเขามีไม่ครบนะครับก็เลยไม่ได้ซื้อแต่นี้พอมีครบ5เล่มนะครับเขาออกมา5เล่มกำลังรอเล่ม6อยู่ฮะ ก็เลยจัดมาครับนี่เล่ม4เล่ม5นะครับนี่คือ ครบ5เล่มก่อนหน้านี้เคยมีเห็นอยู่แต่ว่าพอ 2-3 เดือนที่ผ่านมาเหมือนจะขายหมดแล้วนะครับพอดีว่าเขาจัดรวมชุดก็เลยซื้อมาเลย5เล่มนะครับเป็นของใหม่ผมแกะอ่านไปแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ราคาปกเลย แล้วก็นี่ครับที่ได้มาใหม่ฮะเล่ม7อลิสบนเส้นทางมรณะนะครับแล้วก็ ในเดือนนี้เมษาที่ผ่านมานะครับก็มีโตเกียวรีเวนเจอร์23ใช่ไหมครับโตเกียวรีเวนเจอร์22ฮันซาวะตัวร้ายนะครับแคนดี้ซิการ์เรตเล่ม7แล้วก็โคนันเล่ม100ใช่ไหมครับก็เดี๋ยวจะเอาไปขึ้นชั้นกันนะครับอ่ะเริ่มจากอันนี้ก่อนอันนี้ยังไม่ได้รีวิวนะครับเดี๋ยวจะรีวิวอีกที เล่ม1ถึงเล่ม5นะครับนี่รุ่นน้องตัวป่วนอยากชวนเที่ยวเล่นนะฮะน่ารักดี นะครับแล้วก็ไม่มีอะไรเลยครับแบบว่า ใสๆครับผมใสๆน่ารักน่ารักมี service น้อยมากนะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกครับ น่ารักดีนะครับจัดมาแล้วนะครับอ่ะอันนี้แล้วก็อ๋อมีคุณชิกิโมริเล่ม7ด้วยนะครับนี่คุณชิกิโมริไม่ได้น่ารักแค่อย่างเดียวนะเล่ม7ด้วย นะครับนี่ เผื่อเพื่อนๆสงสัยนะครับนี่คือห้องเก็บมังงะของจุ๊กกุยเองนะครับวันนี้ห้องค่อนข้างรกนะครับฝั่งนี้จะเป็นลักพิมพ์ใช่ไหมครับฝั่งนี้จะเป็น สยามนะครับของวิบูลย์จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับพี่เน็ต NED จะอยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วก็ บงกฎจะอยู่ข้างบนนะครับประมาณนี้ต่อมานะครับที่เราจะเอาขึ้นชั้นกัน นี่ครับนี่ ฝั่งนี้เป็น วิบูลย์นะครับของสยามเนี่ยเอาขึ้นชั้นหมดแล้วนะครับวันนี้ห้องจะรกๆหน่อยนะครับเพราะว่ารื้อใหม่อีกแล้วนะครับอ่ะอลิสบนเส้นทางมรณะจะอยู่ตรงนู้นครับนี่อยู่ตรงนู้น ยังไม่ได้แกะอ่านเพราะฉะนั้นอันนี้ผมไว้ตรงนี้ก่อน นะครับอ่ะ ต่อมานะครับอันนี้ฮะ โคนันเล่ม100ครับผมนี่โคนันผมอยู่ข้างบนครับนี่ฮะนี่ฮะ เห็นไหมฮะตั้งแต่ ยายบะแรกนะครับแล้วก็ นี่ครับนี่โคนันเล่ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 7 9 8 9 9แล้วก็100ครับ อยู่ข้างบนเดี๋ยวต้องเอาบันไดมาต่อนะครับเพราะฉะนั้นก็ วางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ต่อมานี้ครับ Candy Cigarette เล่ม7นะครับตัว Candy Cigarette จะอยู่ตรงนู้นนะครับนี่เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับนี่ Candy Scratch 1 3 4 5 6 7นะครับแล้วก็ อันนี้ นะครับ เล่ม 11ยายตัวแสบแอบน่ารักนางาโทโร่นะครับออกเดือนนี้ด้วยเหมือนกันนะครับไว้ตรงนี้ก่อน นะครับฮันซาวะตัวร้ายสุดโหดนะครับอยู่ตรงนู้นครับนู่นครับเดี๋ยวซูมให้ดูนี่ครับนี่ ฮันซาวะตัวร้ายสุดโหดอันนี้คือเล่ม6 1 2 3 4 5นะครับเป็นดำดำเหลืองเหลืองดำแล้วเล่มนี้ก็เป็นสันดำอีกนะครับนี่ดำดำเหลืองเหลืองดำไว้ตรงนี้ก่อน นะครับเดี๋ยวเอาบันไดมาต่อแล้วก็ โตเกียวรีเวนเจอร์22 23นะครับโดยที่โตเกียวรีเวนเจอร์อยู่ตรงนี้ครับนี่ นะครับนี่ฮะ เล่ม1 2 3 4เป็นสีดำนะครับแล้วที่เหลือเป็นสันสีขาวหมดเลย นะครับโอเคนะครับก็ถามว่าพิมพ์ใหม่จะซื้อไหมก็คงไม่อะครับ <laughs> ฝั่งนี้วิบูลนะครับนี่ก็วิบูลนะครับแล้วนี่ก็เป็น สยามอันเก่า MF Ghost อยู่นี่ครับ 1-8 นะครับก่อนหน้านี้ก็เป็น Initial D นะครับมาโอเล่ม5ยังไม่ออกสักที นะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวกลับฝั่งนู้นก่อน นะครับอันนี้เหมือนกันอีวานเกเลียนอันนี้พิมพ์เก่าอันนี้พิมพ์ใหม่นะครับถึงเล่ม13เล่ม14ยังไม่ออกนะครับรอเล่ม14จะได้ จบนะครับฝั่งนี้ก็เป็นสยามนะฮะเป็น สยามใหม่เมื่อกี้เป็นสยามเก่านะฮะอันนี้เป็นสยามใหม่แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นเซนชูนะครับ บูรพัฒน์ นะครับ TKO อยู่ข้างบนนะครับค่อนข้างเก่าหน่อยแล้วก็เป็นของสยามอินเตอร์เล่มใหญ่บิ๊กบุ๊กจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ส่วนเรื่องใหม่ๆของสยามจะอยู่ตรงนี้ครับนี่อยู่ข้างล่างประมาณนี้นะครับนี่ฮะ นี่ครับคุซาฮานะจังอากายาชิไทแองเกิลนะครับไข่เจียวหมายเลข8นะครับอลิส สุริยะปราดนะครับรักแท้หรือว่าแพ้เวทมนต์กันแน่นะครับประมาณนี้ดันดาดันครับผม แล้วก็ซิสเตอร์กับมังกร และเหล่าปีศาจเก็บกวาดไม่เป็นนะครับโอเคนี่ครับนี่อ๋อมีนี่ด้วยสะดุดรักยายแฟนเช่า23นะครับก็จัดมาแล้วนะครับโอเคนี่ ขาดอะไรขาดไอ้นี่ใช่ไหมขาด อะไรนะ ขาดเล่ม8ภรรยานะครับจะอย่างไรภรรยาผมก็น่ารักขาดเล่ม8ยังไม่ได้ไปซื้อนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผมขาดอะไรอีกนะขาดไอ้นี่ครับนี่ร้านแห่งนี้มีจอมมารน่ารักนะขาดเล่ม3กับเล่ม7นะครับโอเค ประมาณนี้กาชาไม่เกลือขาดเล่ม3นะครับโอเคประมาณนี้ บทเรียนรักเล่นเส้นหัวใจขาดเล่ม4 5 8 11 12ขาดหลายเล่มเลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับประจำเดือนเมษาพาเที่ยวห้องสวัสดีครับอัปเดตบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ